อ้า ช่วยด้วย
ผู้เล่นคือเฟิงเอ๋อ ตกรอบ ผู้เล่นม้าน้อยตกรอบ ผู้หลบหนียี่สิบคน
ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ถ้างั้นพวกเราถือโอกาสนี้หนีดีไหม อย่านะ
เฮ้อ เจียวเจียวอย่าดีสิ
แย่แล้วล่ะ เขากลับมาแล้ว
เจ้าคนอวดดี เดี๋ยวข้าจะไปหาเจ้าเอง <laughs> แย่แล้ว ไม่มีทางหนีไปได้แล้วล่ะ
ไม่นะ จะต้องไม่เป็นแบบนี้สิ
หนีไม่พ้นแล้วหรือไง <laughs> เอ๊ะ
อะ
แม่งเอ้ย ฉันจะสู้กับแกเอง ไปตายซะ <laughs> ยอ
ไม่
แบบนี้สิถึงจะถูก <laughs> ผู้ที่หลบหนีก็ควรจะมีท่าทางเหมือนผู้ที่หลบหนีสิ
อะ ช่วย ช่วยด้วย อ้า พวกเรารีบหนีกันก่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นคงตายแน่ๆ เห็นได้ชัดว่าเขากำลังฆ่าหงหมิง
ใจเย็นๆ ถึงสัตว์ประหลาดจะดุร้ายแต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่
จุดอ่อนเหรอ
อืม เมื่อกี้ฉันเห็นว่าเขาค่อยๆเคลื่อนไหว ตอนที่เขาตามล่าผู้หลบหนีเนี่ย และนี่น่าจะเป็นกฎเกณฑ์จำกัดของผู้ติดตาม
ได้โปรด ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะนะ ข้ายังไม่อยากตาย
<laughs> พวกเจ้าคงจะมีกล่องแชทผู้หลบหนีอยู่ใช่ไหม
มี มี
งั้นก็ส่งประโยคหนึ่งลงในระบบแชทให้ข้าหน่อยสิ
เอ๊ะ แต่ แต่ว่า
หลังจากส่งสำเร็จ ฉันจะให้เจ้าวิ่งหนีก่อนสามวินาที
ได้ เออ
ถ่ายทอดผู้หลบหนีทั้งหลาย ผู้ยั่วยุที่สองของพวกนายมาจัดการ คนที่ถูกจับได้ในสวนสนุก ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็อีกสักพัก ให้หนีไป ก็ให้หนีไปเส้นทางเอส
นักแสดงเอ็มเหรอ เขาอยู่ในเกมเดียวกับฉันเหรอเนี่ย รับทราบค่ะ โพโพสแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันวิ่งได้สามวินาทีแล้วนะ
แน่นอน <laughs> หนีไปซะเถอะ ยิ่งตกใจมากเท่าไร ฉันก็ยิ่งตื่นเต้นมากเท่านั้น
อะ ใช้เวลาสุดท้ายของเจ้าอย่างมีความสุขเถอะนะ เส้นทาง เอส
อะไรเด้อ
เยอะ
นี่มันอะไรกัน นี่มัน หรือว่า เธอกำลังวิ่งหนีอยู่บนเส้นทางเกรดเอส บัดซบ นี่เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครกัน